I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo.
Channel นะคะ
Don't forget the way you look me in the
Apistar channel ครับ
รีบกลับนะ
eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Yeah. Give me your love, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Yeah. Give me your love, yeah.
วันนี้นะคะเราก็จะบินไปอเมริกาด้วยสายการบิน Qatar Airways กันค่ะ โดยที่ของกาตาร์นะคะ เขาก็จะไป transit ที่ เมืองโดฮาประเทศกาตาร์นะคะ ก็สายการบินนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นสายการบินที่ดีที่สุดนะคะ ไม่แน่ใจว่าปีพศไหนที่จัด rank นะ แล้วก็ สายการบินเนี้ยเขาก็จะมีแบบสิทธิพิเศษ Student Club ลด 10%แล้วก็ Wi-Fi บนเครื่องฟรีด้วยค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก Student Club อะจะต้องเสียเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนเครื่องกันนะคะว่าWi-Fi เนี่ยเสียเท่าไหร่ มีอะไรให้กิน แล้วก็ที่นั่งอะโอเคไหม สภาพแวดล้อมเป็นยังไง นั่งสบายไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาบินแล้วนะคะ เรารีบขึ้นเครื่องดีกว่า คนแบบหมดแล้วอะทุกคนดูดิ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ เครื่องของเราอะ ขึ้นตอน 2 ทุ่ม เขาก็เกตก็จะเปิดตอนประมาณ 1 ทุ่มก็จะเริ่มให้คนอะ ลงมาข้างล่างนะคะ
Call me when you want, baby, I can take it in my heart. Yeah. Give me your love, yeah.
ไฟลต์ที่บินจากไทยไปโดฮานะทุกคนคือคนเยอะมาก เต็มทุกที่นั่งค่ะ แล้วก็แบบที่นั่งก็จะเป็นแบบ 3 3 แล้วก็ 3 นะคะ ข้างบนเครื่องอ่ะก็สบายอยู่นะ ที่นั่งก็แบบค่อนข้างกว้าง บนเครื่องอ่ะเขาก็จะแจกหูฟังนะคะ นี่หูฟังอันนี้ที่เสียบ แล้วก็มีอะไรนะ อะไรอ่ะ อ๋อ ก็จะมีแปรงสีฟัน ยาสีฟันแบบพกพาแจกนะคะ แล้วก็เป็นที่ปิดตา อ่ะลองปิดหน่อย ยังไง แล้วก็ถุงเท้านะคะ 1 คู่ Made by Qatar Airways ค่ะ อ้อ ทุกคนเขามีที่อุดหูแจกด้วยนะสีเหลืองเนี่ย
For departure.
ข้างบนเครื่องอ่ะก็จะมีหนังให้เลือกเยอะมากนะทุกคน ก็จะมีฮอลลีวูด อาราบิก บอลลีวูด แล้วก็แอฟริกันนะคะ หนังอะเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยอัปเดตอะทุกคน คือทางที่ดีก็คือโหลด Netflix นะคะ แล้วก็ขึ้นไปดูบนเครื่องนะ เราก็ทำเหมือนกันนะ มีแบบ comedy ดราม่า คืออยากจะดูอะไรอะก็มี แต่ก็นั่นแหละค่ะ เก่านิดนึง หรือว่าจะเลือกแบบ Family ก็มีนะ ก็จะเป็นหนังการ์ตูนเด็กๆ ก็จะมีแบบ เอ้ย ยังไง เป็นรีโมทนะคะ ที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่า มีไว้เพื่ออะไร <laughs> ก็คือมันเหมือนกับมันเชื่อมกัน แล้วก็เรากดจากรีโมทได้ ถ้าเราไม่อยากกดจากหน้าจอ แค่นั้น <laughs> หน้าจอคือสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ บนเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีขนมแจกตลอด คือแอร์มาบ่อยมาก มีขนมให้กินตลอด เขาก็จะเข็นรถเข็นกับข้าวของเขานะคะ ก็คือไม่รู้ทุก1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงอ่ะ คือเขาก็จะมาบ่อยมากเลยนะ ข้าวข้างบนเครื่องอันเนี้ยอร่อยดีนะ พะแนงไก่เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ส่วนน้ำที่ popular มากเลยบนเครื่องก็คือ Ginger Ale มันเป็นคล้ายๆกับสไปซ์อะทุกคน มันเป็นชาเวฟอะไรเงี้ยค่ะ ก็บรรยากาศเครื่องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็เรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปแปรงฟันนะคะ ล้างหน้าเตรียมตัวนอนกันค่ะ อ้อ เราจะบอกว่าวันเนี้ยคือข้างบนเครื่องเขาก็จะมีกับข้าวให้เลือก3อย่าง ก็คือพะแนงไก่ผัดหมี่แล้วก็เนื้อบดนะทุกคน เขาก็จะถามเราว่าเราอยากกินอะไรค่ะ ส่วนบนเครื่องอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะมีแบบให้เลือกเป็นแบบมังสวิรัติแล้วก็เป็นเนื้อนะคะ ส่วนนี่เราเตรียมตัวนอนนะคะ ดู Netflix โหลด Netflix แล้วเราก็จะคอยเช็คระยะทางตลอดนะว่าเอ้ยตอนนี้ถึงไหนแล้ว จากกรุงเทพบินไปโดฮานะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง เขาก็จะปิดไฟให้เรานะคะ เตรียมตัวนอน คือ time zone คือมั่วมาก <laughs> นี่นะคะถึงแล้วค่ะ เราก็จะเตรียมตัวลงเครื่องกันนะคะ จังหวะลงเครื่องก็จะชุลมุนนิดนึงนะทุกคน เครื่องมันก็ลำใหญ่อะ สนามบินของเขาอะก็สวยดีนะ แบบสะอาดดูแบบเรียบๆ อันนี้คือเราถึงสนามบินฮามัดนะคะ ฮามัดอะไรไม่รู้อะ ก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือหมีตัวเหลืองๆเนี่ย แบบตัวใหญ่ๆอะ เขามีแบบเหมือนรถไฟฟ้าในสนามบินทุกคน คือล้ำมาก สุดยอด ชอบ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันที่สนามบินโดฮาประเทศกาตาร์แล้วนะคะ
อยู่แต่กูไม่ประทับใจ ground ที่นี่ที่สุด กูเดินไปถามเขาว่า May I ask you about my gate เพราะว่าตอนนั้นน่ะถามไปแล้วทีเนี้ยเขายังไม่อัปเดตเหี้ยกูไปถามแล้วเขาก็แบบเอา boarding pass กูไปอย่างเงี้ย แล้วก็ติด C10
แล้วหน้าเหวี่ยงมาก เออ เอาก็เอาดิ
Good thank you
เอาดิ <laughs> ก็มาดิ
ไม่ถามจะ welcome เนาะ ตาย
มึง17 ชั่วโมงนานมากเอาดี
ตูด ดีนะที่เรามาอยู่เนี่ยมึงถ้าไม่มีมึงอ่ะตอนนี้กูร้องไห้ไปแล้ว
แล้วมึงรู้ไหมว่าข้างในอ่ะไม่มีห้องน้ำถ้าสมมติว่าเราปวดฉี่อ่ะ
แล้วเข้าแล้วเราออกไม่ได้
เราก็ต้องแบบไปต่อแถวตรงนี้ใหม่ แล้วก็เข้ามาข้างในใหม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็กลับขึ้นเครื่องกันค่ะ เราก็จะบินจากโดฮานะคะไปอเมริกาค่ะ บรรยากาศในเครื่องนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะปิดไฟให้นอน รอบนี้นะคะเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 17 ชั่วโมงค่ะ คือเราไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอะทุกคน คือแบบ มันไม่มีอะไรทำเลย คือนอนตื่นดูทีวีคือทำหมดแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงสักที อาหารบนเครื่องนะคะก็จะเป็นอาหารออกแนวแบบแขกๆหน่อย คือตอนที่เราสั่งมาเราไม่รู้จริงๆว่ามันคือเมนูอะไรอะคือแบบมันเป็นชื่อแบบอินเดียแขกๆหน่อยอะ ก็จะพลัดจะผลูมาได้กินโรตีนะคะกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนมันแล้วก็มีขนมปังนะคะทุกคน
ในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะอเมริกาหลังจากนั่งเครื่องมา 17 ชั่วโมงเต็มคือแบบทรมานไม่ไหว วุ่นวายอยู่นะ สำหรับ EP นี้นะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปรีวิวสายการบินนะคะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ฝากอะไรกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ
กิ้งกิ้งกิ้ง
ช่อง Apistar Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย